บัดนี้
แต่ตั้งนะโมแล้วสามเทนปนุมนอมละโลสิขอเฮียงเอินเวนยานเวียนทานพร้อมพุทธาน
เกิดกับตายดอกเวียนวายล้างถมดินเสียนเหม็นเน่าละบ่ว่าหนุ่มน้องว่าเฒ่าว่าเฒ่ากะตายได้ดอกดังกันเด้อ เพื่อนกันกับคุณพ่อประยงสงเสียมเฮานี่เอ้ยพ่อประยงเอ้ยเจ้าวงกะตายน้องไปแล้วดวงวิญญาณจากไปอยู่ดอกไสแล้วเมียเกสรนึกพร้อมด้วยลูกขันเลลานึกทำบุญมหากฐินแนมไปใส่มิดอิน สิ้น
โอ้ยเหลือใจเดินบ่มีร่างของคุณพ่อมีแต่รูปภาพเจ้ามียัง
มีแต่เพียงโกดกระดูกน้องทอนั้นทอนั้นขันเอาไว้ไทยเฮ็ดบุญเนื้อ
ว่าเวนโอ้ยเวนต้องจำเมียมจางจะไหนเลยจึง ต้องพางจากกันนี้
ลูกเหลือหลานต้องคืนคมรมชีวิต โอ้ว่าในชาตินี้ขอลาก่อนนะพ่อ จะอย่าอาลัย
ให้พ่อจงไปดี มีความสุข
ดวงวิญญาณอย่าห่วงแม่เกสร อย่าห่วงหลาน อย่าห่วงลูกผูกพันหา
ดวงวิญญาณจงคืนสู่สวงสวรรค์ชั้นเทวา
อย่าอาลัย อย่าอาวรณ์ให้ร้อนใจ
โอ้ย โอ้ นอสายใจแก้ว ละดวงวิญญาณของพ่อนั้นอย่าได้ห่วง
สาธุเด้อ ดวงวิญญาณพ่อประยงสงแซมเอ้ย สิอยู่ไสกะตามท่อน อยู่ตามภูตามผา อยู่ตามดาวตามทง ตามไฮ่นาป่าช้าแม่นไปแท้ถิ่นใด เห็นองค์มหากฐินแล้ว คันอีพ่ออยู่นำบุญมื้อนี้คือสิม่วน ลูกและเต้าพร้อมโดยแม่เกสรปรารถนาสิยกให้เด้อ ให้เจ้ามากินข้าวบายไข่กับปลา ให้พ่อมานุ่งผ้าผืนใหม่ผืนงาม ให้พ่อมากินข้าวพาเวนลูกและหลานญาติพี่น้องได้แต่ง มีทั้งปลาปิ้นปิ้งปลาสงจ้ำแจ่วบอง กินอิ่มแล้วอย่าทันไปทันเมือ นุ่งผ้าไหมใส่ผ้าดี ตื่นมื้อเช้าพระคุณเจ้าเข้ามาตักบาตรรับทักษิณาทานเคลื่อนองค์กฐินไปทอดถวายอยู่ที่วัดหนองทม พระคุณเจ้ากรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้สิ้นเสร็จสำเร็จลง เอาอัฐิบรรจุโกศและธาตุกรวดน้ำเหนือพื้นปฐพี อีกพระแม่ธรณีรับไว้เป็นสักขีพยาน ดวงวิญญาณพ่อประยงสงแซมนั้นจังเมือขึ้นสู่สวรรค์เด้อ เอิ้นเอาอีพ่อเด้อบัดนี้เด้อ เอาฝ้ายขึ้นพาดขึ้นวางกับข้อมือพระคุณเจ้าพาดเอาวางเอาซื่อๆเด้อ ผู้อยู่ใกล้ของลั่นของเป็นสัทธสัญญาณรับดวงวิญญาณพ่อประยงสงแซมเด้อ นี้ บัดนี้
สาธุ สาธุ ละสาธุดู
สาธุเด้อ เทพผู้อยู่ดอกฝากทางจงมาซอยเป็นสักขี
อิงพาเม พละเนียนผมเม เลดจงซอยเป็นพยาน ด้วย
เวลานี้ลูกขอเวียงวันเอื่นดวงวิญญาณคุณพ่อประยงสงเสียมมารับบุญรับกุศล อนุโมทนาพามหากฐินอันบริสุทธิ์อันงามงามนำลูกหลานสัมสากร
ว่า มา โอ้ ว่า มา เด้อ ฟ้าวแล้วฟัง
เจตนาดอกความหวัง คุณเมียเกสรสงเสียมพร้อมด้วยลูกทะเลลานเนี่ยพร้อมด้วยพี่เดินเลียนอ่องเลียนอ่องประสงค์ หาย
ส่ วนกุศลนั้นลันดอ
มา หา เดิน
นั่นเด้อ
ละเดิมในตอนนี้ เสียงกลองดังดอกวง วง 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 วง
คือจังดวงวิญญาณเพิ่นได้ลงเข้ามาถึง ลันเธอ จังคนเคิงโลกคานทั่วกายลานน้อย
ดวงวิญญาณคุณพ่อประยงสงเสียมารับบุญกุศลจริงจังว่าสาธุเด้อ
โอ้ย ละสาธุเด้อ ด้วยอานุภาพ ด้วยอานุภาพการสร้างน้ำดองทำบุญเนอ
เคลื่อนองค์มหากฐินไปทอดถวาย พระคุณเจ้ากรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้สิ้นเสร็จสำเร็จลง ขอจงยกดวงวิญญาณสู่สวรรค์อย่างยอดเยี่ยม สู่สวรรค์ชั้นฟ้า
พุ้นเด้อ